ครับพบกับผมเซลต้นอีซูซุป้ายแดงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พามาชมตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ กันนะครับ ในรุ่นเกรด M คร่าวๆก่อนนะครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างให้เพื่อนผู้ชมได้ดูกันนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างรถรถเพิ่งลงเลย แต่เดี๋ยวรีบพามาให้ชมกันก่อนนะครับ ก่อนจะรีวิวฉบับเต็ม รอติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม ใหม่ล่าสุดของ Isuzu เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นเกรด M นะครับ สีขาวมุกเครื่อง สามพัน อ่า ก็เดี๋ยวไปดูกับเซลล์ต้นกันเลย คือวันนี้รถเพิ่งมาลงนะครับ อาจจะยังไม่ได้ล้างแล้วก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับ ก็เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง สวยถูกใจใครไหมคันนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ เปลี่ยนอะไรใหม่ในส่วนของไฟด้านหน้านะครับ ก็ทำให้โฉบเฉี่ยวแล้วก็เป็นโคมใหม่เลยนะครับ สวยมากขึ้นนะครับ อ่า ครับ แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ ล้อก็เปลี่ยนใหม่นะครับผม เปลี่ยนเป็นลายใหม่นะครับ แต่คำว่าขนาดเดิมนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูคร่าวๆรอบคันกันก่อนนะครับผม ไป นี่เลย อ่ะ ลองดูล้อดิครับ นี่เลยลายใหม่ครับ ก็ปัดเงาโครเมียม แต่ว่าเป็นลายใหม่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะแบบสีเงาเงาเป็นโครเมียมเลยนะครับ ก็สวยดี แล้วแต่คนชอบ แต่ผมว่าสวย ไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าไฟท้ายที่ว่าเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่า นี่เลยเป็นไฟท้ายสาม เขาเรียกว่าสามชั้นนะ ไฟท้ายสามชั้นเลย ในตัวนี้ โอ้โห ไฟท้ายเก่าก็ว่าสวยอยู่แล้ว เจอไฟท้ายใหม่สวยกว่าตัวเก่าอีก อื้อหือ อ่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่ได้แกะล้อพอดีรถเพิ่งมาลงนะครับ ก็เลยรีบถ่ายให้กับ ท่านผู้ชมดูกันก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปดูภายในคร่าวๆกันก่อนนะครับ ภายใน เปิดนี่เลยนะครับ แผงประตูข้างแบบใหม่นะครับ แบบใหม่นี่เลยนะครับ ตัวเก่าจะแบบเป็นเรียบๆไปนะครับ แล้วก็เดินได้นะครับ อ่า ตอนนี้จะเป็นลายใหม่ แต่ว่าบุนุ่มเหมือนกันนะครับ บุนุ่มเหมือนกัน ดูด้านในกันนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังแบบคูแม็กเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าปรับในส่วนของลวดลายใหม่นะครับ ลองดูกันเลยนะครับ หน้าจอ หน้าจอแบบใหม่นะ เป็นแปด อ่า โทษที คันนี้เป็นเก้านิ้วนะครับ แล้วก็ตัวจอกลางแสดงผล อ่า จอตรงแสดงผลเนี่ยเป็น ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูเต็มๆกันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้รถเพิ่งลงยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยว ดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับว่า มันเปลี่ยนอะไรบ้าง มันปรับอะไรบ้างนะครับ อ่า แน่นอนแหละครับ แผงประตูข้างเนี่ย ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ แผงประตูข้าง เบาะลายใหม่นะครับผม แต่ว่าเป็นเบาะหนังคูแม็กเหมือนเดิม แต่เป็นลายใหม่ เออ อีกอย่างหนึ่งด้านบนนะครับ นี่ เพดานด้านบนนะครับ เป็นสีดำแบบ แบบสีดำเลยนะครับ โทนดำหมดแล้วนะครับ รุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสาม เนี่ย ยังเป็นสีเขาเรียกสีเบรดอยู่เลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหม ด้านบนเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยนะครับ เพดานเป็นสีดำ ล้อกับตัวคอนโซลด้านหน้ารถหรือว่าภายในรถก็จะเป็นสีดำไปหมดนะครับ เดี๋ยวลองดูไฟหน้ากันไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวลองดูไฟหน้ากันเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดู นี่เลย ไฟหน้าแบบ ไบ แอล อี ดี Projector นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้านล่าง อ่า นะครับจะมีไฟ Daylight เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ในโคม ซึ่งเป็นตัวใหม่แล้วก็พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันจะแบบเป็นยังไง นี่เลย อ่ะ มาลองดูกันครับ เวลาเลี้ยวสวยแค่ไหน โอ้ถ้ามองข้างนี้นึกว่าเบนซ์นะครับเนี่ย โอ้โห เหมือนเบนซ์เลยอ่ะ นี่เลย ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกับตัวไฟ แอล อี ดี เลยแล้วนะครับ ในรุ่นนี้ไม่แยกแล้วนะครับ ตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ นะครับ โอ้ยสวยงาม มันจะสวยอะไรขนาดนี้ ดูสิ เห็นไหม โอ้โห แอล อี ดี สองชั้นเลย อ่า เดี๋ยวไปดูไฟหลังกันบ้าง ว่าไฟหลังเป็นยังไง เดี๋ยวลองดู นี่เลย ไฟหลัง ไฟหลังสามชั้นเลยนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวกับไฟถอยยังเป็นไฟแบบหลอดอยู่นะ แต่ว่าไฟตัว แอล อี ดี พวกนี้ก็จะเป็นเส้นเลย ด้านบนเวลาเบรกนะครับ นี่ แอล อี ดี สามเส้น โอ้โห โคตรสวยเลย สวยกว่านี้ไม่ไม่รู้จะเป็นรุ่นไหนแล้วถ้าไม่ใช่ อีซูซุเนี่ย ทั้งไฟหน้าไฟท้ายเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก็เจอว้าวุ่นอีกเนี่ย แท้ถอดศูนย์อีกเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวต้นมารีวิวคลิปเต็มให้ดูอีกทีหนึ่งว่า มันเป็นยังไงมีออปชั่นอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า โอเค โห สวยมาก ยังไงก็ขอลาไปก่อนกับคลิปนี้นะครับ